ขับขี่ปลอดภัยอุ่นใจทุกการเดินทางจะมีไอเทมเด็ดอะไรนั้นรอติดตามได้เลยค่ะ หากนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่จะช่วยในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัย ช่วยคุ้มครองปกปักรักษา หลายคนจะต้องนึกถึงหลวงปู่ทวดกันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะในปัจจุบันตำนานหลวงปู่ทวดยังเป็นที่เล่าขานและเป็นที่รู้จักกันดีในบรรดาชาวไทย อีกทั้งความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดที่มีความเชื่อว่าหากใครที่บูชาไว้แล้ว จะช่วยในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุ และภัยพิบัติต่างๆ และยังมีในเรื่องของโชคลาภที่หลวงปู่ทวดให้ผลอย่างดีอีกด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มีพู่ห้อยหลวงปู่ทวดมาแนะนำกันค่ะ พู่ห้อยหลวงปู่ทวดผลิตจากทองคำแท้ 99.9% เป็นทองเคลือบพ่นบนแผ่นฟิล์ม กว้าง 6.5 ยาว 28 เซนติเมตร ด้านหลังมาพร้อมกับบทสวดบูชา ซึ่งพู่ห้อยหลวงปู่ทวดนี้นอกจากจะมีไว้ห้อยหน้ารถ เพื่อให้ขับขี่ปลอดภัยแล้ว ยังเหมาะกับการมอบเป็นของขวัญให้กับคนที่คุณรักได้อีกด้วยค่ะ และสำหรับการบูชาหลวงปู่ทวด เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้จุดธูป9ดอก มะลิ9ดอก พร้อมกล่าวบทคำบูชาพระพุทธเจ้า และตามด้วยคาถาบูชาหลวงปู่ทวดดังนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นของมงคลอีกหนึ่งชิ้นที่มีไว้รับรองว่าอุ่นใจปลอดภัยทุกการเดินทางอย่างแน่นอนค่ะ แต่ก็ต้องขับขี่แบบไม่ประมาทด้วยนะคะ และสำหรับใครที่อยากจะบูชาสามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยที่ทุกช่องทางออนไลน์ของ Aurora Gold and Jewelry ครั้งหน้าเราจะมีทริคอะไรดีๆมาบอกกันอีก รอติดตามได้เลยค่ะ